ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิงค์ ซี แอนด์ อี ชนิดเม็ดฟูตราซันไลฟ์ เวลาตอนนี้กำลังจะครบ สิบ นาที โจทย์เซอร์ไพรส์รอบแรกกำลังจะมาถึงแล้ว จะได้เจอกับโจทย์อะไร จะท้าทายยากง่ายขนาดไหน และพวกเขาจะผ่านมันไปได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้เวลาแล้วผู้เข้าแข่งขันจะต้องมารับโจทย์เซอร์ไพรส์เอาละครับผู้แข่งขันครับได้ยินเสียงกระดิ่งแล้ว มารับโจทย์เซอร์ไพรส์นะครับมาครับยกออกไปอย่าเพิ่งเปิดนะครับไปตั้งที่โต๊ะก่อนนะฮะ ไปตั้งที่โต๊ะก่อนฮะโอเคไปไปไปมาดูครับว่าแต่ละคนจะได้อะไรนะฮะ
ได้โจทย์เซอร์ไพรส์มาเรียบร้อยแล้วครับทั้งสามคนของเรา เรียกได้ว่ามีทั้งยากทั้งง่ายให้ต้องสะดุ้งกันเลย เริ่มต้นที่คนแรกคุณชิโนะผู้นำของเราได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นซุปกระดูกไก่หนึ่งถ้วย ด้วยความที่เป็นน้ำซุปเนี่ยก็เหมือนจะเป็นของกินง่ายๆ แต่ด้วยความร้อนเนี่ยสิครับ หากไม่ระวังมีหวังได้ปากพองแน่นอน
ซุปหนึ่งถ้วยทานให้หมดก่อนแล้วค่อยกลับไปที่ภารกิจหลักนั่นหมายความว่าเนื้อไก่นี่ต้องทานทั้งหมดนะจะหยิบขึ้นมาแทะเทอะอะไรได้หมดเลยลุยอันนี้ก่อนลุย มาลุย มา มาสดไปกระดกแบบคนจีนไป คนจีน มือได้นะ มือได้นะอ้าวมาโอเค
คนที่สองคุณนิ้ง เปิดมาเจอกับตับไก่หนึ่งจาน ถึงกับร้องโอ้โหกันเลยทีเดียว เห็นตับไก่ธรรมดาธรรมดาแบบนี้เปิดคอไม่น้อยเลยละครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดในรอบนี้เลยละครับ
ลุยเลยฮะจะจิ้มไหมน้ำจิ้มต้องกินให้หมดก่อนนะแล้วค่อยกลับไปกินข้าวมันไก่นะฮะ แตงด้วยนะเอาให้เรียบเลย อืมฝืดคอไหมเนี่ย
สุดๆค่ะ
อันนั้นไม่ซดน้ำจิ้มไหมน้ำจิ้มไม่จิ้มเหรอ
ไม่จิ้มน้ำจิ้ม
เฮ้ย เอาล่ะนะครับนี่คือโจทย์เซอร์ไพรส์ของน้องนิ้งนะฮะ
ส่วนคนสุดท้ายน้องเอิร์ก เปิดมาเจอกับโจทย์ที่เหมือนจะเข้าทางเจ้าตัวมากๆเลย นั่นก็คือการที่จะต้องถูกยึดน้ำจิ้มสามนาที ซึ่งถ้าหากยังจำกันได้ เทคนิคการกินของน้องเอิร์กในตอนแรกเนี่ยก็คือการที่ไม่กินน้ำจิ้มอยู่แล้วเนี่ยแหละครับแม่โชคดีเหลือเกิน
ฝากสามนาที
ครับพี่
ลุยเอาแห้งๆนี่แหละไป สู้ สู้เฮ้ยมันยังพอมีน้ำจิ้มเหลือคลุกให้ดี คลุกให้ดีคลุกให้ดีคลุกเลยคลุกเลยเอาให้เรียบเอาให้เรียบโอ้โหนี่คือโจทย์อุปสรรคแรกนะครับในช่วงสิบนาทีแรกเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับยังลุ้นขนาดนี้แล้วทุกคนนี่ก็ยังดำเนินต่อในการแข่งขันยังไหวอยู่สุดยอดมากไปลุ้นกันต่อฮะ
ถ้าเป็นของกินอะสู้ตายแต่ของเราคือช้าเลย ขอเพิ่มจานหนึ่งครับ
ฝืดคอมากเลยค่ะ ยากเหมือนกัน ค่อนข้างเป็นอุปสรรคอยู่ค่ะ แต่พยายามจะกินน้ำซุปกินน้ำช่วยค่ะ
เอาล่ะครับผมมาได้เวลาแล้วครบสามนาทีแล้วพี่ขออนุญาตคืนน้ำจิ้มให้น้องเอิร์กแล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับโจทย์เซอร์ไพรส์อุปสรรคของเรา เป็นไงมีอุปสรรคไหมไม่กินน้ำจิ้ม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยกินน้ำจิ้มอยู่แล้ว
เฮ้ยเหรอโอ้โหเออใช่เพราะเราบอกว่าเราอยากลิ้มรสชาติของโกอ่างข้าวมันไก่ให้เต็มที่
ใช่ครับพี่
สังเกตเทคนิคเราเนี่ยไก่จะหมดก่อนเพื่อนแล้วเหลือข้าวไว้ที่หลัง
ครับ
เพราะฉะนั้นลุยต่อไป
โจเซอร์ไพรส์รอบแรกผ่านไปด้วยดีครับ แต่ก็มีแอบเล่นงานผู้เข้าแข่งขันของเราได้พอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะคุณชิโนะที่เสียเวลาไปกับซุปร้อนๆไปพักใหญ่ และคุณนิ้งที่เจอกับตับไก่หนึ่งจาน ที่เจ้าตัวถึงกับบ่นออกมาเลยว่าฝืดคอมาก ส่วนน้องเอิร์กอันนี้ก็อย่างที่บอกเลยล่ะครับ ว่าการโดนยึดน้ำจิ้มนี่ดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบอะไรเลย เพราะน้องเขาดันชอบทานข้าวมันไก่แบบไม่มีน้ำจิ้มอยู่แล้วเนี่ยสิ
ตอนนี้กำลังดูว่า เป็นไงสังเกตการณ์นะครับ งั้นต่อให้เขาหน่อยแล้วกัน
นี่ต้องหมดจริงไหมเนี่ยพี่ ต้องหมดจริงไหมเนี่ย
จริงอันนี้ต้อง
โอ้โห
ตอนนี้มันเข้าไปในกระเพาะเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ประมาณผมให้ห้าสิบเลยพี่
ห้าสิบเองครึ่งเดียวถ้างั้นเอามาอีกสิบเลยดีกว่า
อย่าโอ๊ยไม่ไหวพี่พอก่อนเดี๋ยวพุ่ง
มีอะไรเปรี้ยวๆไหมครับ มันไม่มีอะไรเปรี้ยวๆครับมันเลี่ยนตอนนี้มันรู้สึกเลี่ยนมากครับ
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์กันตอนนี้หน่อยนะครับน้องเอิร์ธครับโอ้ไม่อยากรบกวนเลยเป็นไงบ้างครับอิ่มยังครับตอนนี้
ตึงๆนิดหน่อยครับ
ตึงตึงนิดหน่อยโอ้ยพระเจ้ายังไหวอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ยังพอมีเวลาลุยให้เต็มที่ไก่เราหมดก่อนอีกแล้วเหมือนเดิมมีน้ำซุปเข้ามาช่วยน้ำจิ้มยังไม่ใช้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
โอเคลุยกันต่อ น้องนิ้งครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับใกล้หมดเวลาแล้วฮะ
ค่ะ ยังไหวอยู่ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเก่งจังเลยอะยังไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวอยู่ค่ะ
อันนี้เฮ้ยทำไมเหลือหนังไว้กินตอนสุดท้าย
อืม มันเคี้ยวยากค่ะ
ไอ้เคี้ยวยากเลยปากเราเล็กกันเองนะเอาโอเค
ใช่
ลุยนะนะสุดท้ายแล้วนะสู้ๆครับมา
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งท่านฮะมาคุณชิโนะนะครับเรียกว่าแบล็คโฮลหลุมดำเป็นไงบ้างครับคุณชิโนะตอนนี้
เลี่ยนนะครับเลี่ยนแบบเลี่ยนแบบไม่ไหว
อ๋อเดี๋ยวไง
มันเลี่ยนอยู่
ต่อไหวไหม
ตอนนี้กำลังแบบกินน้ำให้มันรู้สึกหายเลี่ยนก่อน
อ่า โอเคนะครับผมอาจจะต่อได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมสู้ๆนะฮะ มาลุ้นกันต่อเลยฮะ
คือปกติอะ ปกติอยู่บ้านก็กินสามจานนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือเกินกว่าปกติ <laughs> ขอแย่งหนังก่อน มัน มันยังไม่อิ่มนะครับ แต่แบบ มันเลี่ยน
คาดว่าเราจะเร่งขึ้นไหม
น่าจะขึ้นนะคะ คิดว่าน่าจะได้ประมาณ ห้าถึงหก จานค่ะ แต่ไปมีอุปสรรคกลืนไก่เมื่อกี้
เวลาผ่านไปเกินครึ่งทางแล้วครับคุณผู้ชม โจทย์เซอร์ไพรส์รอบที่สองกำลังจะมาแล้ว การแข่งขันก็ต้องบอกเลยว่าสูสีกันมากจริงๆครับตอนนี้ เท่าที่ผมแอบนับจานอยู่เนี่ย น้องเอิร์กผู้นำของเรากำลังทานจานที่สี่อยู่ครับ ส่วนคุณนิ้งและคุณชิโนะตามมาติดๆกำลังทานจานที่สามกันอยู่ และจากที่พิธีกรของเราได้สอบถามแต่ละคนดูแล้ว ก็เหมือนทุกคนยังทานไหวกันอยู่แบบสบายๆยกเว้นคุณชิโนะเพราะเริ่มบ่นว่าเลี่ยนซะแล้วเนี่ยสิ
ผู้แข่งขันครับมารับโจทย์เซอร์ไพรส์อุปสรรคที่สองเลยครับถึงรอบสุดท้ายแล้วครับมาเลยฮะเล็งให้ดีเล็งให้ดี ไปเอากลับไปที่โต๊ะครับอ้าวกลับไปที่โต๊ะมาลุ้นกันเลยอ้าว
โจทย์เซอร์ไพรส์รอบสุดท้ายของเราในวันนี้ถูกจับจองกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากที่ทุกคนกำลังเร่งฝีปากงับข้าวมันไก่เข้าปากเพื่อหวังจะทำคะแนนเพิ่มให้กับตัวเองอยู่ก็มีอันต้องหยุดชะงักกันหน่อยแล้วครับ
ชิโดฮะเมื่อสักครู่นี้คุณเจอน้ำซุปไก่ไปถ้วยใหญ่ๆเป็นไงบ้าง
อร่อยดิ
อร่อยดีนะอ้าวมาโจทย์ประสาทของคุณคือ
คุณชิโนะหนุ่มฉายาแบล็คโฮของเราได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นน้ำดื่มหนึ่งแก้วอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นงานง่ายสำหรับคุณชิโนะอยู่เหมือนกันครับน่าจะช่วยให้กลับมาทำภารกิจหลักได้เร็วขึ้น
นี่แก้วไหน
แล้วไหน
นี่แก้วนี้เก๊กฮวยไปสดชื่นดูดให้หมด ดูดให้หมดแล้วกลับไปกินข้าวมันไก่ของเรา หืมหืมหืม หืมสุดยอด
น้องเอิร์กเด็กหนุ่มมัธยมรอบที่แล้วเปิดโจทย์เซอร์ไพรส์มาได้แบบเข้าทางตัวเองแบบสุดๆส่วนรอบนี้มาเจอป้ายคำสั่งที่ต้องท่องคำยากสามครั้งนี่ถ้าหากว่าตั้งใจเรียนวิชาภาษาไทยแล้วก็น่าจะผ่านไปได้แบบสบายๆอยู่ครับ
คำยากนี่คือทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกครับผม
ทหารถือปืนแบบปืนบอกตึกทหารถือปืนแบบปืนบอกตึกทหารถือปืนแบบปืนบอกตึก
เฮ้ยสุดยอดโคตรแล้วโอ้โห เฮ้ยเป็นแรปเปอร์หรือเปล่าอ้าวลุยต่อได้เลย
คนสุดท้ายคุณหนิงที่ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ได้พกดวงมาแน่ๆเลยวันนี้เพราะโจทย์เซอร์ไพรส์รอบนี้ก็เจอของยากอีกแล้วนั่นก็คือเกมใบ้คำที่เธอจะต้องโทรศัพท์หาใครก็ได้เพื่อใบ้คำให้ปลายสายพูดคำปริศนาให้ถูกต้องแล้วคำปริศนาที่จะต้องพูดก็ไม่ใช่คำง่ายๆด้วยล่ะครับคุณผู้ชมกับคำว่ามะระตุ๋นซี่โครงหมู
เป็นผักอะอยู่ร้านอยู่ร้านข้าวมันไก่มีอะ ร้อน
ผักชี
ผักชีผักชีมาแล้วหนึ่ง
อ๋อ ฟักทองเอ้ยฟักฟัก
ๆเกือบถูกแล้วมันร้อนๆอะเป็นขมๆด้วยในนั้นมีผักขม
เออเออเออ
มะระ
ๆถูกแล้ว
ไอ้ไอ้ถูกมาสองพยางค์แล้ว
แล้วมันใส่อะไรอีก
มาละ จะมาละ
มิจฉาชีพอะมันชอบทำอะไร มิจฉาชีพมันทำอะไร ต้มอะไร
มาละ ต้น อะไรวะ มาละ
ต้มอะไร
เออเออเอามาละตุนอะไร ไปไป
ลิฟต์อะลิฟต์
ตุ๋น ยาจีน
ตุนยาจีน
มาละตุ๋น
อูดอูดอะ
อูดอูดเออ
มาละตุ๋นหมูมาละหมูตุ๋น
ถ้าผอมๆแล้วจะเห็นอะไร
มาละซี่โครงหมูตุ๋น
เกือบถูกแล้ว
เรียง
เรียงคำใหม่เรียงคำใหม่
มาละตุ๋นซี่โครงหมู
ถูกต้อง ขอบคุณค่ะโอ้เก่งมากเลยลุยต่อเลย
จบลงไปแล้วครับกับภารกิจโจเซอร์ไพรส์ของเราทั้งสองรอบในวันนี้คุณชิโนะเปิดมาเจอกับของกินจากทางร้านทั้งสองรอบส่วนคุณนิ้งเปิดมาเจอโจทย์ที่ทางทีมงานมองว่าเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดของแต่ละรอบเลยทีเดียว ส่วนน้องคนเล็กของเราน้องเอิร์กเปิดมาเจอกับโจทย์ป้ายคำสั่งทั้งสองรอบและเคลียร์ภารกิจไปได้อย่างรวดเร็วทุกรอบครับเรียกได้ว่าเกมก็สนุกการแข่งขันก็เข้มข้นกันมากเลยทีเดียวละครับช่วงท้ายนี้
ไม่ไหวแล้วอ่ะมันเลี่ยนนะ <laughs> มันเลี่ยนมันเป็นแบบมันเลี่ยนแบบไม่ไหวแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับคุณชิโนะของเราซะแล้วล่ะครับตอนนี้ดูเหมือนจะมีอาการผะอืดผะอมขึ้นมาอย่างน่าเป็นห่วงเลยล่ะครับจะกลับมาทำการแข่งขันกับคนอื่นๆต่อไหวไหมครับเนี่ยคุยเอาไว้ซะเยอะหรือว่าพ่อหนุ่มฉายาแบล็คโฮของเราที่คุยเอาไว้ตอนแรก จะต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันกลางคัน
ให้กินได้เยอะครับวันนี้ใช้เทคนิคอะไร
พยายามใช้น้ำซุปช่วยค่ะเวลาที่มันจะเคี้ยวไม่ค่อยได้อะค่ะ
อาจจะอิ่มไวใช่ไหม
ใช่แล้วก็พยายามที่จะเคี้ยวให้ละเอียดอะค่ะค่อยๆกิน
เอาละครับคุณผู้ชมครับเหลือห้านาทีสุดท้ายแล้วของผู้เข้าแข่งขันนะครับแต่ละคนเนี่ยมีปฏิกิริยากันยังไงบ้างคุณผู้ชมไปลุ้นไปเชียร์กันได้เลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับจำนวนจานและจะนับเฉพาะจานที่หมดเท่านั้นแล้วมาดูกันสิว่าใครจะเป็นนักกินกระเพาะเหล็กครับผมในยุทธภูมิครั้งนี้ฮะ
คิดว่ายังกินได้อีกกี่จานครับ
ผมว่าผมจานเดียวก็เกินพอแล้วพี่ตอนนี้
เราไม่แย่แล้วไม่เคยทานเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้ว
ไม่เคยครับพี่
กระเพาะยังไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่มันอยู่ตรงนี้ <laughs> เยอะ
ยังไม่อิ่มเลยค่ะแต่เวลามันน้อยเกินไป
จริงๆแล้วคิดว่ายังกินได้อีกกี่จานครับถ้าเวลาแบบว่า unlimit
น่าจะอีกประมาณ
กินได้อีกห้าเลยใช่ป่ะถึงครึ่งกระเพาะยังครับ อยากด้วย หลายกาจมากเลี่ยนเลี่ยนไหม
นิดนึงค่ะ
การแข่งขันกำลังจะหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชม ผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคนของเราก็เริ่มจะกินได้ช้าลงด้วยครับ ไม่ใช่เพราะว่าเริ่มอิ่มนะครับ แต่เป็นเพราะการแข่งขันของเราในวันนี้ มีการกำหนดเวลา สามสิบ นาที และการที่จะต้องกินข้าวมันไก่ให้ได้หลายๆจานในเวลาแบบนี้ทำให้คุณชิโนะของเราถึงกับออกอาการเลี่ยนกันขึ้นมาเลยทีเดียวครับ ส่วนอีกสองท่านที่เหลือที่ดูเหมือนว่ายังไหว ก็ไม่รู้ว่าจะเร่งทำคะแนนได้อีกสักเท่าไหร่
หมดเวลาการแข่งขันครับผู้แข่งขันทุกท่านฮะอ้าววางอาวุธครับ วางอาวุธเดี๋ยวให้เรียบเอาให้เรียบเรียบร้อยทีมงานเก็บจานได้เลยครับเดี๋ยวเรามานับกันนะฮะว่าใครได้กี่จานบ้างตอนนี้เชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสามท่านด้านหน้านี้เลยฮะ เดินไหวไหมโอ้โหยังคล่องแคล่วยังไหวอยู่สบายสบายสบายเลย โอ้เชิญฮะเชิญฮะ
ช่วงเวลาระทึกมาถึงแล้วครับคุณผู้ชม การนับคะแนนกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่ช้านี้ ใครกันที่จะได้เป็นผู้ชนะของเราในยุทธภูมินี้ และได้สิทธิ์พาเพื่อนมากินฟรียกแก๊งที่ร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำ แชมป์ของเราจะเป็นน้องเอิร์กเด็กนักเรียนมัธยมวัย สิบแปด ปีหรือไม่ หรือจะเป็นคุณนิ้งสาวน้อยร่างเล็กของเรา ที่เจอแต่โจทย์เซอร์ไพรส์โหดๆจนน่าสงสารอยู่ไม่ใช่เล่นเลยครับคุณผู้ชม หรือจะเป็นคุณชิโนะนายแบบ plus size ฉายาแบล็คโฮลที่ออกอาการเหมือนจะไปต่อไม่ไหวในช่วงการแข่งขัน แต่ก็กลับมาต่อสู้และกลับมากินต่อได้
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะและกินได้เยอะที่สุดนะฮะเอาไปทั้งหมดเอาไปทั้งหมด